สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่คน แดดดีดีพี่น้องมื้อนี้ยายลินสิพาไปเที่ยวเมืองโพธิ์สมัตินะคะเด้อข้ามเรือไปกับยายลินค่ะยายเรืออยู่เทิงเอ่อยายลินอยู่เทิงเรือเฟอร์รี่ค่ะตอนนี้ค่ะแดดดีหลายพี่น้องแต่ว่าหนาวหนาวคิดว่ามื้อนี้ลมแรงคักพ้อกันจ้าสวัสดีค่ะ มาแล้ว <laughs> ยายลินสิพามาเบิ่งอ่าตลาดขายของสดอาหารทะเลค่ะ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งเดี๋ยวสิไปขออนุญาตเขาเจ้าก่อนเพิ่นสิให้ถ่ายวิดีโอบ่ค่ะ ไปเบิ่งกันว่ามีอิหยังแหน่เนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้พาน้องพิมพ์ออกมาเลาะค่ะ แดดดีลูกบ่ได้ไปโรงเรียน <laughs> พ้อกันค่ะ นี่แหละค่ะ ค่ะ ขออนุญาตเรียบร้อยแล้วค่ะ เพิ่นให้เพิ่นให้อั่นถ่ายอยู่ <laughs> พู้นแหล้ว นก นกมาลอยกินน้ำ <laughs> ค่ะ เข้าไปเบิ่งกันค่ะว่าในร้านเพิ่นมีอิหยังแหน่ Say hello <laughs> ผู้บ่าวคั่วปลา Hello thank you พี่น้องเบิ่งติล่ะค่ะอ้า Lady cheese <laughs> พี่น้อง อาหารทะเลที่มีอ่าร้านเดียวที่อยู่เมืองโพธิ์สมัติค่ะ พี่น้องค่ะ ขึ้นจากทะเลสดๆก็สิมาหม้องนี้เลยค่ะก็หาซื้อกินได้ง่ายอ่านี่ค่ะ Mister uh, how much per kilo for this one? Forty pound per kilo. กุ้งอันนี้สี่สิบปอนด์ต่อหนึ่งกิโลค่ะเอ่อยี่สิบปอนด์กะไรอุ๊บโลละเกือบสองพันละบาทละพี่น้องค่ะ มีคุณแนวยางค่ะพี่น้องปลาแซลมอนปลาทูน่าอาหารสดต่างๆ How much per bag?
Five pound a bag.
Five pound. หอยหอยอันนี้ห้าปอนด์ต่อถุงนะคะห้าปอนด์ก็อยู่ที่สองร้อยเศษๆค่ะสองร้อยบาทเศษๆค่ะอู้หอยเสียบพี่น้องหอยเสียบ How much per
Eighteen a kilo.
Eighteen kilo.
Yeah.
ว้าว โลละเกือบยี่สิบปอนด์เอ่อแปดร้อยกว่าบาทถ้ายายลินไล่เลขบ่ผิดนะ <laughs> หอยนางรมเอ่อ one pound twenty each เอออ่าหอยนางรมตัวหนึ่งนี่สี่สิบห้าสิบกว่าบาทต่อโตค่ะห้าสิบกว่าบาทต่อต่อตัวหนึ่งอ่า how much for
Sixteen a kilo.
this sixteen per kilo? สิบหกปอนด์ต่อหนึ่งกิโลปูมาก็ไล่เอาพี่น้อง <laughs> อย่าลิ้นไล่เลขบ่เป็น <laughs> หนึ่งปอนด์ต่อสี่สิบสองบาทไทยค่ะ อย่าลิ้นไล่เลขบ่เป็นกะสิสิบปอนด์สี่สิบสี่ร้อยสี่ยี่สี่หกร้อยกว่าบาทต่อกิโลค่ะ ปูปูมาสดๆค่ะหกร้อยกว่าบาทป๊าดพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยค่ะพอซื้อกินอยู่ดอกค่ะ พี่น้องเพราะว่าขึ้นจากทะเลสดๆค่ะ ขึ้นจากทะเลสดๆ โอ้ยสอนเด้ยายรินสิเอาอย่างนั้นอันนี้ปลาซาบะอบพร้อมเรียบร้อยค่ะ กุ้ง อันนี้ก็เฮ็ดสุกให้แล้วพร้อมเรียบร้อยค่ะ ปลาแซลมอน เอ่อลมควันสุกแล้วค่ะ หอยหวานค่ะพี่น้อง ของกินของอยากบ่อึดบ่อยากค่ะพี่น้อง บาดนี้แม่นของปลอมหรือแม่นอันของแท้โอ้ของแท้อุ้ยเพิ่นยังติงอยู่ตอนนั้นพี่น้องอย่าเล่นกับว่ามันของปลอม <laughs> เขายังสดๆอยู่ค่ะ Hello Hello darling oh my god ค่ะเอิ้นหยังล่ะกุ้งกุ้งมังกรติพี่น้องอย่าเล่นกับแฮงก็บ่ค่อยรู้จักเด้อค่ะ อันนี้หอยตลับหอยตลับค่ะ อันนี้ก็สิเป็นหอยหวานค่ะ พี่น้องหอยหวานค่ะ อันนี้แซ่บๆเด้อพี่น้องไปเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะค่ะ อันนี้เพิ่นก็สิใส่ช่องแข็งไว้ค่ะ ให้ลูกค้าได้เลือกซื้อเอา เนี่ยค่ะ พี่น้องปลาหมึกเอ่อของทะเลต่างๆอ่าอยู่เมืองโพสมัตอันของหม่องยายลินอยู่นี่ หาซื้อกินได้ง่ายค่ะ ค่ะมีหมดค่ะก็พอซื้อกินอยู่ดอกค่ะคันคันอ่ามาหลายๆคนก็ซื้อแล้วก็หารกันออกค่ะค่ะหารกันออก อันนี้ก็สิเป็นประมาณบาร์บีคิวค่ะพี่น้องค่ะ บาร์บีคิวเพิ่นเพิ่นเฮ็ดแยกไว้ให้แล้วเป็นอันๆเนาะค่ะเนาะบาร์บีคิวทูน่าเอ่อกุ้ง lobster อีหยังต่างๆค่ะ เพิ่นเฮ็ดไว้ให้พร้อมเรียบร้อยสะดวกสบายให้ลูกค้าได้เลือกซื้อหาไปกินเนาะค่ะเนาะค่ะบ่ต้องไปหมักไปเฮ็ดอีหยังอ่านี่บาร์บีคิวแบบฝรั่งนะคะเพิ่นเฮ็ดไว้ให้เฮาพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งแน่ล่ะกุ้งอีหยังสิก็พร้อมที่สิกินได้เลยค่ะสำหรับ อ่าบางครอบครัวที่เพิ่นบ่สะดวกที่สิเอาไป cook เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็แค่เอาไป warm up นิดหน่อยเพิ่นก็กินได้เลยค่ะ หอยนางหอยนางรมสดๆพี่น้องเบิ่งแหน่ ค่ะ ค่ะยายลินกินหอยนางรมบ่ได้ค่ะพี่น้องอันกินยามใดยายลินท้องเสียแม้ปกติยายลินมักกินอาหารทะเลอย่างหอยนางรมนี่ยายลินกินหลายหลายเด้อแต่ว่า ปีที่แล้ว ยายลินกินยายลินท้องเสียเกือบตายค่ะ ค่ะ ค่ะ เข้ามาในนี่เฮาสิต้องใส่หน้ากากค่ะ พี่น้องค่ะ ลูกสาวยายลินถ่าอยู่อันหน้าร้าน อืม ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่มาเยี่ยมชมอ่าร้านอาหารซีฟู้ดกับยายลินค่ะ <laughs> ค่ะ กะ กะสิหาซื้อของเมื่อกินบ้านกับลูกล่ะค่ะไหนๆมาแล้วก็สิซื้อติด มือติดหยังเมื่อบ้านไป แต่ว่ากุ้งมังกรใหญ่ๆนั่นโลละสี่สิบปอนด์นั่นก็เกือบสองพันบาทยายลินก็สิยกไว้ก่อนมื้อนี้เพราะว่าสิไปหลายหม่องค่ะคันมันซื้อแล้วบ่มีถังแข็งใส่มันก็สิเน่าเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ <laughs> ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เด้อที่มาเบิงมาอันเยี่ยมมาชมนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย